สวัสดีจ้า น้องแมวเหมียว ตอนนี้จะถึงเวลา discharge แล้ว จะออกจากคลินิกแล้วเพราะสบายดีแล้วลงมานอนข้างล่างได้แล้ว ปวดฉี่เปล่า ปวดท้องไหม ฮะปวดท้องปะ เออลงมานอนเดี๋ยวก็โดดขึ้นเดี๋ยวก็โดดลงจากเตียงเนี่ยแหละเออ เป็นไงบ้างคะหืม เป็นไงบ้าง หืม เป็นไงบ้างจ๊ะ สบายดีปะเนี่ยฮะนอนเหยียดยาวหืม สบายดีนะคะ เออ หืม สบายดี เออ พูดหน่อยสวัสดี แฟนคลับสวัสดีแฟนคลับทุกคน ที่เป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้สามสีหายแล้ว หายจากอาการปวดท้องถ่ายเหลวคลื่นไส้อาเจียนหายแล้วเพราะว่ามีหมอรักษาหมอที่คลินิกท่าเสด็จรักษาให้จนหายเลย แล้วยังต้องค้างค่ารักษาเขาไว้เลยล่ะไม่มีตังค์แต่หมอก็ใจดี ให้ออกไปบ้านก่อนบ้านอยู่ข้างๆนี่เองอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จ ใช่ไหมอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จ ตลาดสดท่าเสด็จ โอเคเลยไหม โอเคนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแดดร่มลมตกค่อยกลับบ้านนะครับ เนาะ น้องสามสี ตอบรับปะเนี่ยตอบรับเปล่าน้องสามสีตอบรับป่ะ เออตอบรับโอ้ง่วงนอนอย่ามายุ่งกับเขานะเดี๋ยวเขาจะนอนเดี๋ยวเขาก็จะ กลับบ้านบ้านอยู่ข้างๆคลินิกเนี่ยแหละที่ตลาดสด อยู่แถวตู้โทรศัพท์ข้างหน้ามีต้น ตีนเป็ดอยู่ต้นหนึ่ง บ้านเขาเป็นมินิมาร์ทบ้านน้องแมวเนี่ยเป็นมินิมาร์ทขายของอาหารเบตเตอร์เลตแล้วก็มีของพิเศษพิเศษสำหรับมอญคนชาวมอญกับพม่าที่มาทำงานในไทย เจ้าของร้านก็จะเป็นคนไทยแล้วก็ มีมีแฟนเป็นคนไทยเออแล้วแฟนเขาเป็นมอญ เออขายของอยู่แถวนี้พูดภาษาไทยได้เพราะว่าเขาอะพูดชัดเจนมากมีของขายเยอะแยะ เนาะอืม หลับเลย เดี๋ยวต้องไปส่งข่าว แม่ดำสักหน่อย ว่าแอบอยู่ที่นี่นะหืม หืม แอบอยู่ที่นี่นะ หายดีแล้ว บอกหายดีแล้ว บอกสวัสดีแฟนคลับ หายดีแล้ว ตอนนี้ง่วงนอนมาก ขอนอนก่อนนะคะ ขอนอนก่อนนะคะ โอเค ขอนอนก่อน